สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกันในรายการสุวรรณภูมิโฟกัสค่ะ ค่ะและเรายังพาคุณผู้ชมนะคะไปกราบหลวงพ่อจมวัดหน้าต่างนอก ซึ่งท่านเป็นสหธรรมมิตรกับหลวงพ่อปานนะคะ แล้วก็ยังไปไหว้หลวงพ่อสุนที่วัดบางปะหมออีกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของทั้งสองท่านด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมากราบหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามชมโฟกัสกรุงเก่าก่อน แล้วไปเจอสองสาวกันค่ะ
หลวงพ่อปานเป็นพระหมอรักษาโรคภัยไข้เจ็บคุณไสยมนต์ดำอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ถึงแม้ว่ากรุงศรีอยุธยาจะนำทัพคืนจากกรุงอังวะไปแล้วนะครับ แต่การศึกยังไม่จบเพียงเท่านั้น ด้วยเหตุที่ว่าเชียงใหม่ที่ส่งทัพตามไปด้วย เห็นว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่ได้มีชัยเหนือกรุงอังวะอย่างเด็ดขาดครับ จึงตัดสินใจนำทัพหนีกลับเชียงใหม่แต่กลางทางครับ
เมื่อทัพเชียงใหม่หนีกลับไปกลางทาง เจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กจึงบัญชาให้พระยากำแพงเพชรและพระยารามเดโชชูนำทัพหัวเมืองเหนือจำนวน สองหมื่น คนไล่ติดตามไป พอไปถึงเชียงใหม่ก็ปรากฏว่าเชียงใหม่ปิดประตูเมืองไม่ยอมให้ทัพกรุงศรีอยุธยาเข้าเมือง ทั้งยังแต่งไพร่พลขึ้นประจำบนกำแพงเมือง ป้องกันทัพกรุงศรีอยุธยาเป็นแข็งขัน พระยารามเดโชเห็นเช่นนั้น จึงแต่งหนังสือเข้าไปไต่ถาม พระเจ้าเชียงใหม่ที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงสถาปนาขึ้นนั้น จึงแต่งหนังสือแจ้งมาว่ากรุงศรีอยุธยาไม่สามารถพิชิตอังวะได้อย่างเด็ดขาด และเกรงว่าทางกรุงอังวะเห็นว่าเชียงใหม่ไปร่วมทัพกับกรุงศรีอยุธยาตีกรุงอังวะ และพระเจ้ากรุงอังวะจะส่งทัพมาตีนครพิงศรีเชียงใหม่เพื่อเป็นการตอบแทน จึงตัดสินใจตัดขาดไมตรีจากกรุงศรีอยุธยา พญารามเดโชเมื่อแจ้งเช่นนั้นก็โกรธหนัก นำไพร่พลบุกเข้าปล้นเมืองเชียงใหม่เสียเป็นหลายครั้ง แต่ด้วยไพร่พลเพิ่งจะกลับจากศึกอังวะ จึงต่างก็ลาศึกไม่มีกำลังดุจแต่ก่อน จึงมิอาจพิชิตเชียงใหม่ได้ จึงใช้วิธีการเผาเมืองเชียงใหม่ โดยการใช้ธนูไฟยิงเข้าไปในเมืองให้ภายในเมืองเป็นทุกขพลภาพ แล้วก็นำทัพกลับค่ะ
เป็นอันว่าในที่สุดกรุงศรีอยุธยาก็เสียเชียงใหม่ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝ่ายทัพกรุงศรีอยุธยาเมื่อเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กนำทัพถึงกรุงศรีอยุธยาแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นมากมายนะครับทั้งเรื่องกรณีเกี่ยวกับเรื่องการค้าของฮอลันดากับอังกฤษหรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในกัมพูชาบดีครับ
เหตุการณ์ในกัมพูชาบดีเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยหนึ่ง หรือก่อนหน้านี้ร่วม หก ปีแล้วค่ะ ด้วยภายในกัมพูชาบดีเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกัน นักองค์จันทร์ กษัตริย์แห่งกัมพูชาบดีถูกนักองค์ใส หรือพระปทุมราชาที่มียวนหรือเวียดนามหนุนหลังอยู่ เข้ามายึดอำนาจได้สำเร็จ แล้วก็ส่งนักองค์จันทร์ไปคุมขังอยู่ที่เวียดนาม เรื่องนี้เป็นทำนองเดียวกันกับกรุงศรีอยุธยา ที่เมื่อยึดกรุงกัมพูชาบดีเอาไว้ในอำนาจได้สำเร็จ ก็จะนำเอากษัตริย์กัมพูชาบดีมาไว้ในกรุงศรีอยุธยา แล้วสถาปนากษัตริย์พระองค์ใหม่ขึ้นแทนค่ะ ส่วนครั้งนี้เวียดนามเป็นผู้หนุนหลังนักองค์ใส นักองค์จันทร์ที่ขึ้นกับกรุงศรีอยุธยา ก็ถูกส่งไปอยู่ที่เวียดนามแทนค่ะ ส่วนนักองค์ใสเมื่อปราบดาภิเษกแล้ว ก็ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่บันทายเพชร เจ้านายกรุงกัมพูชาบดีที่ฝักใฝ่ในกรุงศรีอยุธยา ก็พาการหลบหนีมาพึ่งสมเด็จพระนารายณ์ สมเด็จพระนารายณ์จึงแต่งทัพให้ไปปราบปราม จนสามารถขับไล่อิทธิพลของยวนออกไปได้หมด แต่ก็ทรงเกรงว่าต่อไปอาจจะเป็นอันตรายมาถึงกรุงศรีอยุธยาเช่นในอดีต จึงทรงตัดสินพระทัย รวมเอาเมืองโคราคะ และเมืองเสมาทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือเข้าไว้ และยกระดับขึ้นเป็นเมืองพระยามหานคร สร้างเป็นเมืองใหม่ขึ้น โดยการวางผังเมืองของเดอลามา วิศวกรชาวฝรั่งเศส ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมกว้าง หนึ่งพัน เมตร ยาว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร โดยมีกำแพงเมืองขนาดใหญ่ตามแบบตะวันตก มีป้อมค่ายหอรบ ซึ่งสร้างแล้วเสร็จในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสิบเจ็ด หรืออีก สิบ ปีต่อมา แล้วพระราชทานนามเมืองใหม่ว่า เมืองนครราชสีมา ตั้งให้พระยายมราชสัง ขึ้นเป็นเจ้าพระยา รั้งตำแหน่งเจ้าเมือง คุมเมืองบริวารห้าเมืองคือ นครจันทึก ชัยภูมิ พิมาย บุรีรัมย์ และเมืองนางรอง เพื่อป้องกันศึกที่จะมีมาแต่กัมพูชาบดีและล้านช้างต่อไปในอนาคตค่ะ
นอกจากนี้นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในกรุงศรีอยุธยาหลายประการทีเดียวครับทำให้สมเด็จพระนารายณ์ต้องเสด็จไปสร้างเมืองสำรองขึ้นเพื่อที่พระองค์จะได้เสด็จไปประทับ นั่นก็คือเมืองลพบุรีนั่นเองครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามโฟกัสกรุงเก่าในครั้งหน้านะครับ อโยธยาศรีรามเทพไทยสถิตสถาน บุรพกษัตริย์เนานานสร้างไว้ เผ่าไทยได้ปักฐานใต้ร่มท่านนา เสวตฉัตรปกล่าไซเกริกก้องสุพรรณภูมิ บรรพชนล้วนจงรัก องค์บดินทร์ ชีวีน้อมจอมจักรินเทิดไทย เลือดเนื้อเพื่อแผ่นดิน ยอมสละ เกริกเกียรติคุณจารึกไว้ เล่าขานตำนานวีรชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และในช่วง Extreme Focus
Extreme Focus
โดยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าใครที่ได้มาที่วัดบางนมโคแห่งนี้ก็มักจะไปกราบพระประธานภายในพระอุโบสถ หรือว่าไปที่มณฑปกันก่อน
ใช่ค่ะ อืม
และเมื่อไปครบบริเวณโดยรอบของวัดบางนมโคแล้วเนี่ย ก็ค่อยมากราบหลวงพ่อปานที่กุฏิไม้หลังนี้ ซึ่งเป็นกุฏิจริงที่หลวงพ่อปานเคยอยู่จริงๆด้วยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่น้องดาวบอกนะคะ กุฏิเนี่ยมักจะเป็นลำดับสุดท้ายที่ผู้คนเนี่ยมักจะมากันนะคะถือว่าเสร็จการมาวัดบางนมโคแห่งนี้
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะรายการของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมมาที่กุฏิหลวงพ่อปานก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าภายในกุฏิค่ะ มีเครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อปานจัดแสดงอยู่ภายในด้วย แต่จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในกันค่ะ
ไปค่ะ ได้กราบรูปหล่อหลวงพ่อปานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อท่านให้เป็นบุญตากันค่ะ ภายในกุฏิหลวงพ่อปานจะมีเครื่องอัฐบริขาร ข้าวของเครื่องใช้ที่หลวงพ่อปานท่านเคยใช้จัดวางไว้มากมายเลยค่ะ และที่สำคัญคือ เตียงที่คุณผู้ชมเห็นนี้ เป็นเตียงนอนที่หลวงพ่อปานท่านมรณภาพบนเตียงนี้เลยค่ะ ถ้าได้มาที่กุฏิหลังนี้ก็ต้องมากราบอัฐิและรูปหล่อของหลวงพ่อปาน แล้วก็อย่าลืมมาชมข้าวของสำคัญเหล่านี้ด้วยนะคะ
เมื่อได้ฟังเรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
oh, I really want to see you.
อยากจะย้อนเวลา
Go back in time long, long ago. So long.
ให้เธอหวนคืนมาได้ไหม
คุณผู้ชมคะเขามีการเล่าต่อกันมาถึงอภิญญาของหลวงพ่อปานนะคะ ว่าท่านนั้นสามารถล่วงรู้วันเวลาของตนเองที่มรณภาพได้ค่ะ ซึ่งก็ได้บอกกับลูกศิษย์หาล่วงหน้าถึงสามปีด้วยกันนะคะ ครั้นพอสามปีถัดมาก็ตรงกับวันที่ท่านมรณภาพจริงๆค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หรือว่าแรม สิบสี่ ค่ำเดือนแปดค่ะนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็คือคาถาพระปัจเจกโปรดสัตว์นะคะ เป็นคาถาของหลวงพ่อปานค่ะ มีความเชื่อกันว่าครั้งหนึ่งค่ะ เขาเล่าว่าศิษย์เอกของหลวงพ่อปานนะคะ ได้ท่องคาถานี้ค่ะ แล้วก็ได้ทำการเปิดตู้เซฟ มีเงินออกมาเต็มตู้เลยค่ะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ใช่ไหมคะ อยากจะให้พระคุณเจ้าพูดเกี่ยวกับคาถานี้ค่ะ ว่ามีความสำคัญยังไงบ้างอีกไหมคะ
อันนี้คาถาหลวงพ่อปาน
ค่ะ
ที่โด่งดังหลวงพ่อเป่ายันเนี่ยติดในศีรษะเด็กในท้องเลย
อืม
ท่านถึงที่โด่งดัง
ค่ะ
คาถาท่านเยอะเพราะท่านสร้างบารมีมามากก็จะมามีบารมีโด่งดังในชาตินี้สร้างมาเยอะจะนับไม่ถ้วนไม่ใช่ว่าจะเกิดปุ๊บดังปั๊บไม่ใช่
อืม
ต้องสร้างกันหลายหลายร้อยปีพันปีหมื่นปี
คือสั่งสมมา ถ้าหากว่าใครที่อยากจะลองนะคะ ก็สามารถที่จะนำคาถานี้ไปสวดได้ เพราะว่าพระคุณเจ้าบอกว่าสวดให้จบแล้วจะรวยนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
ให้ท่องให้ได้กลับไปไปท่องให้ได้
จากที่เราพาคุณผู้ชมไปที่วัดบางปลาหมอ เพื่อไปกราบหลวงพ่อสุนพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อปาน ซึ่งหลวงพ่อสุนนะคะ ท่านเป็นพระหมอค่ะ และหลวงพ่อปานก็ได้รับสืบทอดสายวิชามา ว่ากันว่าวัดบางนมโคในสมัยที่หลวงพ่อปานยังมีชีวิตอยู่นั้น เนืองแน่นไปด้วยผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะและนอกจากนี้นะคะหลวงพ่อปานท่านยังเป็นพระหมอที่สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้รวมถึงคุณไสยมนต์ดำอีกด้วยค่ะบางครั้งนะคะท่านก็รักษาตั้งแต่ช่วงเพลจนถึงดึกดื่นค่ะแม้จะยากสักแค่ไหนนะคะก็มีญาติโยมมาให้ท่านได้สงเคราะห์แบบนี้เสมอค่ะ
หลวงพ่อปานโสนันโทหรือพระครูวิหารกิจจานุการท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสิบแปด ที่ตำบลบางนมโคแห่งนี้นี่เองค่ะเมื่ออายุครบบวชโยมบิดามารดาได้นำท่านมาฝากไว้กับหลวงปู่คล้ายให้ฝึกขานนาคให้คล่องแคล่วท่านได้เข้าอุปสมบทณพัทธสีมาวัดบางนมโคเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ได้รับฉายาว่าโสนันโทโดยมีหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอเป็นพระอุปัชฌาย์หลังจากที่ได้อุปสมบทแล้วหลวงพ่อปานก็ติดตามหลวงพ่อสุนไปศึกษาวิชาด้วยความสนใจใคร่รู้เพราะว่าหลวงพ่อสุนท่านเป็นพระที่แก่กล้าทางคาถาอาคมและเก่งด้านรักษาโรคภัยไข้เจ็บค่ะ นอกจากที่หลวงพ่อปานได้ร่ำเรียนวิชากับหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอแล้วท่านยังได้ร่ำเรียนวิชาเพิ่มเติมกับทั้งพระอาจารย์จีนวัดเจ้าเจ็ดพระอาจารย์เจินวัดสะเกตท่านอาจารย์แจงคารวะชาวสวรรคโลกและหลวงพ่อเนียมวัดน้อยด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้หลวงพ่อปานยังมีลักษณะเป็นมหาบุรุษค่ะมีผิวขาวละเอียดยิ้มแย้มแจ่มใสและเสียงไพเราะดังกังวานค่ะเป็นที่เลื่อมใสของคนทุกผู้ค่ะ
และนี่แหละค่ะที่มาของนามหลวงพ่อปานเพราะว่าหลวงพ่อท่านมีปานแดงอยู่ที่นิ้วก้อยมือซ้ายตั้งแต่โคนนิ้วถึงปลายนิ้วเลยค่ะดูแล้วคล้ายกับเป็นปอกนิ้วสีแดงเลยค่ะ และเขายังว่าหลวงพ่อปานท่านเป็นพระที่มีความกตัญญูต่อบุพการีเป็นอย่างสูงค่ะตามหลักพระพุทธศาสนาคือพระภิกษุห้ามแตะต้องสตรีแต่หลวงพ่อปานท่านยึดตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าบุพการีนั้นสำคัญที่สุดโยมมารดาของหลวงพ่อปานป่วยไม่มีผู้ใดดูแลท่านก็ไปคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวดูแลโยมมารดาของท่านจนกระทั่งโยมมารดาเสียชีวิตค่ะ วัดบางนมโคแห่งนี้จะสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาใดก็ไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนนะคะแต่มีการสันนิษฐานกันว่าน่าจะมีมาตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลายแต่เดิมวัดนี้ชื่อว่าวัดนมโคค่ะจนมาถึงช่วงปีพศ สองพันสามร้อยสิบ ช่วงที่มีการเสียกรุงครั้งที่สองพวกข้าศึกได้ยกทัพมาตั้งค่ายอยู่บริเวณตำบลศรีกุกซึ่งอยู่ใกล้กับวัดนมโคและบริเวณนี้ชาวบ้านก็เลี้ยงโคกันเป็นจำนวนมากค่ะพวกข้าศึกจึงได้ถือโอกาสยกทัพมากวาดต้อนเอาโคไปเป็นเสบียงของกองทัพค่ะ
คุณผู้ชมคะการเวลาผ่านไปค่ะวัดนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างให้ทรุดโทรมลงนะคะจนกระทั่งก็มีการซ่อมแซมและบูรณะวัดขึ้นมาใหม่แต่ก็ยังมีการเลี้ยงโคอยู่เป็นจำนวนมากชาวบ้านก็เลยเรียกติดปากวัดนี้ว่าวัดบางนมโคจนปัจจุบันค่ะ
เราได้ไปกราบอัฐิรูปหล่อแล้วก็หุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อปานกันแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังได้ทราบประวัติความเป็นมาของวัดบางนมโคอีกแล้วด้วย แต่มีอีกหนึ่งสิ่งที่ถ้าไม่ได้เห็นด้วยตัวเอง เวลามาที่วัดบางนมโคแห่งนี้เนี่ยถือว่ามาไม่ถึงค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ
อืม
ไปขึ้นสวรรค์แล้วก็ลงนรกกันค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
คุณผู้ชมคะสวรรค์ที่เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถที่งดงามแบบนี้นะคะก็แสดงให้เห็นถึงการที่เราจะต้องทำความดีคิดดีทำดีและพูดดีเป็นปลายทางของการขึ้นสวรรค์ตามหลักของพระพุทธศาสนาค่ะ
You have to come and see it for yourself. The golden farmlands are still alive and well. When the bright light sun rays shine out, you will feel lucky that you were around. And the mixed
ได้ชมภาพจิตรกรรมสวงสวรรค์อันงดงามไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่นรกด้านล่างนี้กันค่ะ ไปดูกันว่าหากประพฤติตนไม่ดีไม่ชอบ และการกระทำนั้นจะได้รับผลอย่างไร เดี๋ยวเราลงไปที่นรกภูมิด้านล่างนี้กันเลยค่ะ
ไปค่ะ คุณผู้ชมคะที่เห็นทั้งหมดนี้ค่ะหลวงพ่อปานนั้นท่านเป็นผู้ปั้นเองทั้งหมดเลยนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าท่านนั้นมีอภิญญาอย่างสูงมากเลยนะคะทำให้เชื่อว่าท่านอาจจะถอดกระแสจิตแล้วก็อาจจะได้ไปเห็นนรกและสวรรค์จึงนำมาปั้นกลับเป็นภาพจริงให้คุณผู้ชมได้เห็นก็เป็นได้ค่ะน้องดาว
ใช่ค่ะ หลวงพ่อปานเนี่ยท่านคงจะตั้งใจปั้นไว้เพื่อให้ญาติโยมที่มีโอกาสมาเห็นนรกภูมิ ด้านล่างพระอุโบสถวัดบางนมโคแห่งนี้ เกิดตระหนักในการทำความดีแล้วก็ละอายต่อการกระทำสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ใครที่มาด้านล่างนี้แล้วนะคะ ก็ลองแวะมาวนรอบๆนี้ดูค่ะ นี่ค่ะคุณพี่ท่านนั้นเพิ่งจะออกมาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีการให้วนรอบนี้นะคะ ตามกำลังวันค่ะอย่างเราสองคนเนี่ยเกิดวันเสาร์ก็กำลังสิบนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องวนในนี้สิบรอบแต่ว่าแต่ละวันเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันค่ะ
อืม
ก็จะแตกต่างกันไป
ใช่ อันนี้เนี่ยเขามีการวนเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นั่นเองนะคะ
ค่ะ คุณพี่ออกมาพอดีเหนื่อยไหมคะคุณพี่
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากอันนี้เกิดวันอะไร วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์
อ้าวเหมือนกันเลยสิบรอบใช่ไหมคะ
ใช
It's a legend from a long, long time ago.
่
Can't document it all, it's just that old. When you get to see it, you won't believe your eyes. It's unbelievable. When you hear it, don't deny. You have to come and see it for yourself. The golden farmlands are still alive and well. When the bright light sun rays shine out, you will feel lucky that you were around. And the mixed architecture up ahead, it's been mixed throughout the time periods, from through the time of every region and every culture and every myth that'll be told until the future. But the buildings still remain for us to see and know.
ดาวตอนนี้เราพาคุณผู้ชมออกมารอบพระอุโบสถแล้ว ซึ่งคุณผู้ชมคะรอบๆพระอุโบสถนั้นค่ะ เราก็จะได้เห็นนะคะว่ามีพระขี่สัตว์อยู่ค่ะ ซึ่งมีพระขี่สัตว์อยู่ถึง หก รูปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าด้านข้างของเราจะเป็น สาม รูปแรกก่อนค่ะ อย่างรูปแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นพระขี่ไก่ ซึ่งก็มีความหมายนะคะ คุณผู้ชมหมายถึงคนที่เก่งด้านการทำงานทำงานคล่องแคล่วแบบนี้
อ่า
แต่ถ้าจะเป็นพระขี่ครุฑนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งความหมายหมายถึงว่าเป็นคนที่ทำ
เจ้าคนนายคน
อ่ะถูกต้องถูกต้องนะคะ ด้านนี้ค่ะเป็นพระขี่นก ส่วนอีกด้านข้างๆ ก็จะมีอีกสามรูปที่เหลือ
ข้างหลังจะมีอีกสามรูป่ค่ะ
ใช ใช่ค่ะ ก็จะเป็นพระที่ขี่หนุมานขี่ปลาแล้วก็ขี่เม่นค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ และที่เห็นอยู่ด้านหลังของเราสองคนนี้นะคะทางวัดบางนมโคกำลังดำเนินการก่อสร้างหลวงพ่อปานองค์ใหญ่อยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะคะเหลือในส่วนของการปิดทองให้เต็มทั้งองค์ค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็ทางวัดเนี่ยบอกว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณ สองถึงสาม เดือนก็จะแล้วเสร็จทั้งหมดค่ะเอาไว้ถ้าเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมากราบสักการะหลวงพ่อปานองค์ใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ภาพที่ย้อนไปในอดีตของเธอ
Oh, that vision is fantastic.
ส่องสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่
Tradition, culture, civilization, legend.
เป็นดังรากลึกที่ยังลงไป
Civilization, legend that came from ages.
ให้กำเนิดเกิดเป็นเมืองสีทอง
Golden land, golden land.
เรื่องราวของหลวงพ่อปานยังมีให้ติดตามกันอีกนะคะ ส่วนหลวงพ่อจงนั้นซึ่งเป็นสหธรรมิกกับท่านก็ยังมีให้ติดตามอีก และหลวงพ่อปานเคยไปบูรณะวัดไว้ที่ไหนนะคะ สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่พลาดโอกาสและพลาดการชมครั้งหนึ่งครั้งใดของรายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะ สามารถที่จะติดตามลิงก์หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ แล้วเล่าขานตำนานวีรชนออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกก็เช่นเดียวกันค่ะ ไปรับฟังได้ตามลิงก์นี้เลยนะคะสำหรับรายการสุวรรณภูมิโฟกัสวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
ท่านจึงไม่ได้มุ่งเน้นไปในทางก่อสร้าง หรือว่าบูรณะเสนาสนะต่างๆ ในวัดแต่อย่างใดนะคะ
และตอนที่ท่านเด็กๆค่ะ ท่านเคยเห็นองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราพูดถึงเนี่ยประดิษฐานอยู่ภายในป่ารกร้างค่ะ
อดีตท่านเจ้าอาวาสที่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่วัดแห่งนี้ด้วยค่ะ ชาวต่างชาติเอาหนังสิงมาถวายให้กับพระมหากษัตริย์
ใช่ค่ะ เพื่อใช้เป็นที่ประทับให้พระองค์รองนั่งค่ะ ซึ่งหลวงพ่อปานนะคะ ท่านเป็นศิษย์น้องของหลวงพ่อจงค่ะ ทั้งสองนะคะ มีพระอุปัชฌาย์รูปเดียวกันนั่นก็คือหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอค่ะ